สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากในวันนี้นะคะก็จะมาต่อคลิปอย่างที่บอกกันไปแล้วนะคะว่าจะมาต่อคลิปคนที่คบคิดอย่างไรกับเราวันนี้จะเป็นไพ่ Tower นะคะเอกสารที่ประกอบในการบรรยายนะคะก็จะเป็นไพ่ชุด Old English นะคะรู้สึกว่าน่าน่าจะเป็นสำนักพิมพ์ ยู เอส Game เหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดต้องขออภัยด้วยค่ะ ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะสำหรับคนที่คบคิดยังไงกับเราเราคบกันแล้วใช่ไหมคะดังนั้นมันการคบกันมันก็จะมีอยู่ตรงที่ว่า เป็นแฟนกันหรือว่าแต่งงานแล้วคือถ้าเกิดว่า ถ้าเพิ่งเริ่มคบเนี่ยนั่นต้องบอกเลยว่าเวลาถ้าเกิดขึ้นไพ่ Tower นะคะขึ้นไพ่ Tower แล้วก็ มีไพ่ที่แสดงเรื่องความ หึงหวงความหวงแหน crazy คลั่งไคล้อันนี้ก็คือแบบหมายถึงว่าเขามีความรู้สึกว่าคือเขาหลงเราโดยที่แบบเหมือนไม่รู้สาเหตุอ่ะมันดึงดูดมากอะไรมากโดยเฉพาะถ้าเกิดคนเพิ่งเริ่มคบกันถ้าในกรณีคนที่เพิ่งเริ่มคบเพิ่งเริ่มคุยกันอ่ะเขาจะมีความรู้สึกว่าดึงดูดมากนะคะก็อาจจะทำให้ตัวเขาเองมีความรู้สึกแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับอะไรประมาณนั้นนะคะจะรู้สึกว่าเออหลงเยอะอะไรประมาณอย่างนั้นคือดังนั้นในกรณีตรงเนี้ย ก็ต้องบอกว่าไพ่ Tower เนี่ยโดยปกติแล้วเวลา ไพ่ Tower ถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับความรักโดยเฉพาะตัวเขาคนเดียวมันจะใช้คำว่าอสุนีบาตซึ่งก็คือเหมือนในรูปนี้แหละก็คือเป็นอสุนีบาตก็คือหมายถึงแบบเป้งเข้ามาอยู่ดีๆก็แบบโอ๊ยตกหลุมรักอะไรอย่างเงี้ยในกรณีที่เพิ่งคบกันจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้ากรณีการที่เรา เอ่อคบกันมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วแล้วเราเกิดมันไม่ชัวร์ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับเราถ้ามันขึ้น Tower นั่นแสดงว่าเขารู้สึกไม่ดีกับเรา เขาอาจจะรู้สึกว่า เราอาจจะพูดอะไรบางคำแล้วก็ทำให้เขารู้สึกแย่หรือรู้สึกว่าอีโก้ที่มีมันหมดอ่ะคือดังนั้นพอรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่ารู้สึกไม่ดีแล้วก็เหมือนกับโกรธหงุดหงิดอารมณ์เสียถ้าอยู่ไกลกันก็ไม่เป็นไรถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็อาจจะมีสิทธิ์ในเรื่องเกี่ยวกับการต่อว่าถ้าเกิดว่าใครจำได้ว่า Tower เนี่ยมันจะเป็นเรื่อง ตำนานตำนานตำนานของเขาก็คือหอคอยบาเบลใช่ไหมคะนั่นก็คือ เมื่อขึ้นปีนขึ้นไปปีนไต่หอคอยบาเบลนี่ไปแล้วเพื่อจะขึ้นไปหาพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็เขาเรียกว่าส่งอสุนีบาตลงมาให้ หอคอยนี้พังทลายลงพร้อมกับ สาปใช่ไหมคะว่าให้มนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้พูด กันไม่รู้เรื่องพูดกันไม่รู้เรื่องคือดังนั้นไอ้ประโยคคำว่าพูดกันไม่รู้เรื่องเนี่ยมันก็จะใช้สื่อในลักษณะนี้แหละว่าเออมันเหมือนกับต่อให้เราพูดภาษาเดียวกันเราก็คุยกันไม่รู้เรื่องมันมีความผิด มีมีความเขาเรียกอะไรมีความหงุดหงิดมีความเขาเรียกว่าโมโหโทโสอะต่อให้เราพูดภาษาเดียวกันเราก็จะคุยกันแล้วเราก็ไม่เข้าใจกันมันจะมีความเข้าใจผิดกันผิดใจกันอะไรประมาณนี้นะคะคือดังนั้นในกรณีนี้มันก็จะใช้ขึ้นในลักษณะตรงที่ว่าถ้าเกิดว่า เราคบกันแล้วแล้วเรามีความรู้สึกว่าเขาเหินห่างหรือมีปัญหาอย่างเงี้ยพอขึ้น Tower เนี่ยแน่นอนว่าลองสำรวจย้อนหลังนิดนึงว่าก่อนหน้านี้ทะเลาะอะไรไหมแล้วก็ต้องค่อยๆคิดดูแหละแต่ถ้าเพิ่งคุยกันไปเนี่ยมันก็จะต้องมีอะไรบางอย่างที่แบบกระทบใจเขาแล้วทำให้เขามีความรู้สึกว่า เขาไม่โอเคกับในสิ่งที่เราพูดกับเขาเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะในกรณีตรงที่ คบมานานแล้ว แต่งงานแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วก็ได้ มันจะเป็นในอารมณ์แบบอยากเลิก อยากเลิกแต่การอยากเลิกเนี่ยไม่ใช่ถาวรนะมันจะเป็นอารมณ์ตรงช่วงเวลานั้นว่าฉันอยากเลิกกับเธอหรือแบบบางทีก็จะเป็นอารมณ์แบบพูดโพล่งมาเลยคือเหมือนแบบว่าโอ้ไม่ไหวแล้วอยากเลิกอะไรอย่างเงี้ยแต่อารมณ์แบบอยากเลิก Tower บางคนก็คิดว่าเป็นการเลิกถาวรใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วครูต้องบอกเลยว่ามันไม่มีไพ่ใบใดหรอกที่เลิกถาวร บางทีดูลูกค้าอย่างเงี้ยแฟนแบบปั้งบอกเลิกอย่างเงี้ยได้รับข่าวช็อกแบบคาดไม่ถึงคือแบบ Tower เนี่ยโดยส่วนใหญ่มันจะเป็นลักษณะว่า ทายว่าเลิกลากันแต่ โดยหลักการแล้วนะจากการดูไพ่มานะจะถือเป็นถาวรไม่ได้หรอกเป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหมบางทีแบบอารมณ์ตอนนั้นชั่ววูบมันโกรธก็พูดพูดเสร็จแล้วสักพักหนึ่งพอเย็นพอ calm down ลงก็ก็มาคุยกันใหม่ง้อกันใหม่ก็มีนะคะดังนั้นในกรณี Tower เนี่ยแน่นอนมันแปลว่าโกรธไม่พอใจอยากเลิกแต่ในอีกกรณีหนึ่งอาจจะไม่ได้อยากเลิกก็ได้แปลว่าหึงหวงเธอเป็นคนของฉันเธอไปพูดจากับคนนั้นคนนี้คนโน้นได้ยังไงแปลว่าหึงหวงก็ได้แต่ถ้าเกิดหัวกลับถ้าหัวกลับเนี่ย มันเหมือนกับเขาหมดศรัทธาในตัวเราแล้วเขาเสียความรู้สึกเรามากไม่ว่าจะเป็นว่าเพิ่งคบกันหรือว่าคบกันนานแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วอันนี้นี่คือแบบเรียกง่ายๆว่าความรู้สึกที่ดีที่มันมีมาก่อร่างสร้างขึ้นมาอะไรเงี้ยมันได้ทลายลงหมด อันนี้จะกู้คืนยากถ้าในกรณีถามว่าเขารู้สึกยังไงกับเราแล้วเขาขึ้น Tower หัวกลับเนี่ย บางทีเรากู้คืนยากนะมันพังทลายจริงๆมันเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่กู้คืนยากถ้าเวลาง้อคืนดีอะไรเงี้ยบางทีลูกค้ามีมาแบบ ขอแบบว่าง้อคืนดีแล้วได้ไพ่ Tower หัวกลับเขาก็แบบเหมือนกับว่าใช้เวลานานไหมครูบอกนานมากถามนานเท่าไหร่พอเปิดไพ่เนี่ยบางทีไพ่มันขึ้นดาวเสาร์คือนานนานมากอ่ะพอนานมากลูกค้าบอกโอ้ยง้อนานมากก็ไม่ง้อบอกอ่ะถ้าอย่างนั้นก็คิดว่าตัวเองไม่ได้รักจริงอ่ะก็ไม่ต้องไปง้อเป็นเพราะว่าอารมณ์แบบ Tower เนี่ยมันพังทลายมากมันเหมือนกับตึกทั้งหลังอ่ะถล่มลงมาเลยดังนั้นมันต้องใช้เวลาก่ออิฐขึ้นไปใหม่ เขาอาจจะเจ็บช้ำน้ำใจมากจนไม่ได้อยากจะคืนดีกับเราแล้วก็ได้นะมันเป็นความเสียความรู้สึกเสียใจขั้นสุดอ่ะครูไม่รู้จะใช้คำไหนเปรียบเทียบดีเรียกง่ายๆว่ามันหมดแล้วอ่ะ คืออาจจะใช้คำว่าแตกสลายเลยก็ได้ Tower หัวกลับอะแตกสลายเลยอะดังนั้นการที่จะก่อร่างความรู้สึกขึ้นมาใหม่มันเป็นเรื่องยากจริงๆนะคะเอาละค่ะสอง สอง สองคลิปรวดนะคะก็สำหรับวันนี้หวังว่าก็คงจะได้ความรู้ไปอันนี้นึกนึกขึ้นได้เหมือนมีสมาชิกมาถามอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนว่าเขามาถาม มาถามในกลุ่มสมาชิกหรือมาถามจากคลิปที่ว่าเป็นคลิปประชาสัมพันธ์เอ่อแล้วก็มีความสงสัยเดี๋ยวครูดูก่อนว่า สิ่งที่สมาชิกถามเนี่ยจะเข้าไปตอบในช่องทางไหนสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆท่านนะคะขอบคุณสำหรับทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามแล้วก็กดเป็นสมาชิกขอบคุณจากใจจริงอย่างมากค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ